ไป
จะว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลถุงทองจอมซ่าค่ะ
เวลามันไปมันไปพุ่นนะ ร้อยแปดสิบพุ่นนะ อยู่อยู่เว้ย คือพอไปใส่ดอกอยู่นี่ละ
เออนั่นแหละหูกระต่ายยักเข้าไปนั่นนะ มันนอกเฮ็ดอย่างนั้นนะ ฮะ
ฮะ
จะเฮ็ดอย่างนั้นน่ะ
ผมมาตัวนี้ยึดใส่กับคานนั่นนะ แล้วผมที่ห้อยตัวนี้ห้อยตัวนี้ผมยึดใส่ทางนั้นนะ ความหมายของผม
เอาลองเฮ็ดเบิ่ง ความสามารถเฉพาะตัวยักษ์เนี้ย
เฒ่ามาเฒ่ามาแห่งตาแจ้ง แว่นตาก็บ่ได้ใส่ซุมื้อนี่
โอ้สปาน่ะก็บ่เกิดเป็นเด็กน้อยก่อนแล้วก็เปิดเป็นผู้เฒ่าเท่าเดียวแล้วก็แล้วแล้วเนาะก็เฒ่ามาตาแจ้ง
โอ้ยกลับมาเป็นนิดหน่อยแน่ แว่นตาแจ้ง
โอ้ ยังบอกว่ายังเป็นไปเนาะ
โอ้ซุมื้อเห็นใส่แว่นตาบ่ อ่านหนังสือบ่มีใส่แว่นตาเที่ยซุมื้อนี้
เออ บ่คลอดออกมาก็บ่เป็นผู้เฒ่าก็โลดซะนะ
โอ้ยเขาพาเป็นเขาพาเป็นเด็กน้อย
ตาจังแจ้ง
แกล้งย้อนหยังคุณตาหนูคือมั่วขึ้นมั่วขึ้นคู่มือแท้
เจ้าเจ้าสั่นแหละเจ้าเฒ่าซ้ำบวยตาแจ้งที่บวยใช่
ไปหาหน่อไม้มา
ไป
ต้ม
ทักอะไรเนี่ย ถ้าทักเราจะยึดใส่คาน
กินแหน่บัดนี้
ต้มอยู่
อยู่นะ
ตามมานี่นะ
จ้า
ไปหาเอาทับหน่อไม้ไปต้มกินได้ไหม ไม่นอลงลงนอลง
หนูมาสิสับเป็นลุงเนาะ
โอ้ย
อ้าว
น้ำใหม่นอโหลบ่มีเด้อ
สับหน่อไม้มาเป็นมา
มีแต่น้อใหญ่
แกงหน่อไม้มาก้อยหอยมันก็เก่งแท้
โอ้แกงอยู่บ่มื้ออื่นจะหาหน่อไม้ไปสู่แกงไปมาสู่กิน
จ้าแกงได้อยู่จ้าคุณคุณตา
แกงเนาะแกงหน่อไม้เนาะ
แกงแซ่บพร้อม
แกงมื้ออื่นจะเอาหน่อไม้ไรให้ไรไปแกงไปไปกิน
อยู่ดอกเขาก็ขันชนอกก่อน
บ่ได้เลย
พี่อย่าเพิ่งขันอันนี้ต้องขันฉันไอ้ทำหูกระต่ายก่อน
ขันเอารถไปมันนะ
หูกระต่ายฝั่งนู้นยึดฝั่งนู้นมันทำหูกระต่ายก่อนออกมาก่อน ออกเลยตัวนี้นะทำหูกระต่ายแล้วดึงมาแล้วก็ ปล่อยตัวนี้ไปดึงกระต่ายตรงนู้นอีกรอบนึง
คุณตาเอาไปเด้อเดี๋ยวหนูจะไปแวะตลาดใบพัดหาเห็ด เผื่อจะมีเห็ดเผาะด้วย
พ่อแล้วพ่อเฒ่าจะได้เล่นที่เชือก ทำหูกระต่ายก่อน
เอาน้ำเลยนะ
โอ้
จ้า
มีค่าเด้อมีค่าเด้อท่านไปอีกบัดนี้มีค่าเด้อ
ทำหูกระต่ายก่อน
มีนาทีนะ
ค่าน้ำมัน
ยักษ์ซะก่อนหูกระต่ายเจ้านะ
เออ บ่เอาดอกค่าน้ำมัน
แม่นบอกมันบ่
เอาค่า
ขันยากบ่ทู่หูกระต่ายแบบนี้นะ
เอาค่า
โอ้
มันก็มี
ยเฮ็ดมักง่ายแต่เนาะ
มันก็มีแบบนี้อีกแบบหนึ่งครับ
เออเฮ็ดให้เป็น เออเฮ็ดเป็นเอา
เอาเห็นนะผมเห็นบ่เป็นนะ
เฮ็ดก็เฮ็ด ไปได้
กระต่ายหลาย
โอ้ย
หูกระต่ายเดี๋ยวมันแก้ง่าย
ตัวแล้วเอาไปกระต่ายไป
แกใส่
แบบนี้แหละครับแก้
ลาบมัน
อันคือบ่ใส่คือ
ง่ายสุด
เอา
บ่ใส่ผู้เพิ่นเป็นแหน่เฮ็ดน่ะ
อ๋อหูกระต่ายตัวนี้ตัวนี้
หือ คือบ่ใส่ผู้เพิ่นเป็นแหน่เฮ็ดน่ะ
ยักษ์ตัวนี้เลยดึงมัน
พี่ประกรณ์จะคุยด้วยครับ นี่ก็อยู่ลุงพลครับ
นะครับ
พี่ประกรณ์
อ๋อ
นี่ครับนี่คืออยู่ลุงครับ
ครับ อืมไลฟ์สดไปแล้ว
ครับ แต่ขอให้ลุงเข้ากล้องหน่อย
หนูคือมาถ่ายคลิปหนู
เอาแล้วทำไมใส่แว่นตาเขียว
คือมาถ่ายคลิป เจ้
อ้าวปิดปิดไวไฟก่อนเพราะว่าไกลไวไฟ
ดูแล้ว
อ่ะมาแล้วครับ สวัสดีครับ
หยุดแล้ว
ยัง
ครับ ครับผม ครับเดี๋ยวก็ใหญ่ครับ ครับ
อะไรใหญ่ลุง
เดี๋ยวจะเป็นช่องใหญ่แล้ว
อ๋อช่องใหญ่นะ อันนี้อันนี้เป็นช่องของพี่ประกรณ์ครับที่วิเคราะห์เกี่ยวกับคดีลุงเนี่ยครับ
อืม
หนูดูอยู่ทุกวันน่ะ
อุปกรณ์อะไรนะขึ้นทำอะไรนั่นนะ
ประกรณ์ภักดีธรรมครับ
อ๋อภักดีธรรมใช่ไหม ไม่ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย
ทำไม
ก็พูดผิดก็ไม่แก้
ตลอด
ลุงก็เล่นมุกลุงก็เล่นมุกครับ
อืม ครับ
ครับ
ครับแล้วจะรูดไปไงทำไมพี่ใคร
เห็นปะ
พี่จะรูดออกไปสุดทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตั้งนี่ก็ได้
มัดเลย
ทำมุกกระต่ายเขามัดไว้ที่พี่
ยับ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 มาไป ยับยับมาสิเออ
โอ้โหเด็กสิบล้อเก่า
ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ลุงกำลังกำลังทำเข็นของไปที่
ดึงมัด
เด็กสิบล้อเก่าเขามีใครก็กระชักอย่างนั้นโอ้โหเล่นเบ้าดีกว่ามั้งเงี้ยมะ
จำปาดงครับที่ท่านนะครับ อันนี้อันนี้อยู่ทั้งพงครับ
ผม
ทั้งพงไอเดีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมอันแน่มีการไหลลื่นมาอีกโอ้โหหาลายนู่น
อ่าครับ
เห็นเยอะ
ลายนี่
ครับ
โอเค
ของใคร
นี่อยู่
เห็นเยอะ
เนาะนี่เนาะ
กับลุงพันธ์ครับลุงพันธ์คุยหน่อยเร็ว
ครับสวัสดีครับผมอยู่กับไทยบ้านนอกเด้อครับผม
กระต่ายที่ไหนเขามัดอย่างนั้น
จวดเป็นกำลังอกกำลังใจนะครับ
เออเขาดึงไม่มีใครเขาไปเอากลับ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่หรอกเออ
อันนี้อันนี้อยู่กับบ่าวนุครับบ่าวนุหลานลุงพลครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่ครับ รอครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ชายชายชาแนลครับ
คำแมนคำแมนผู้บ่าวบ่รอกับเบิดแล้ว เป็นผู้บ่าวยังบ่รออยู่เบิด
อันนี้
ถึงมือลุงพลนะครับ
อันนี้ตาชาญครับ
สวัสดีครับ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  ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ตาชาญครับ
โอ้โห ตุ๊กตาน่ารักจังเลย
นี่ครับตาชาญ เอฟ ซี ครับทุกท่านเจอแล้วนะครับ
ตรงนี้นะครับ
ครับอยู่ นะครับ เอฟ ซี ครับ เรากำลังเข็นของกันอยู่ครับนะไปจำปาดงกัน นะครับ ครับ
เอาขึ้นแล้วสองพันครับขึ้นแล้วสอง
กาแฟเป็นกล่องได้ไหมครับโตแล้วกล่องเดี๋ยวเข้า
หมดครับเดี๋ยวสังสีสังสี
สังสีเขาซื้อรถลุงแล้วเนาะ
ออกมากออก
มัน
เออสังสี
มันอย่างนี้นั่น ขี่ยังไงก็จะให้เกินร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
เออขึ้นแล้ว
สิรุดได้คันเกินร้อยแปดสิบ
เออกับประมาณ
ร้อยยี่ร้อย
เนาะ
นั้นละ
ห้า เรียบร้อย
หลังคาเด้อ
เอาตัวนี้ก่อนดิยักษ์ตัวนี้ด้วย ก็ยักษ์ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นให้มันมันดึงมาหากันไง
เนี่ยจริงๆเรามีโอกาสจริง
โอ้โหเด็กสิบล้อเก่าทำไมเป็นงี้วะนี่
ไม่ให้ดึง ก็ไปก็ไปดึงฝั่งนู้นไงครับ
ย่านที่เงินนะรุด
จะดึงฝั่งนี้นี่ก็ไปฝั่งนู้น
ปกติเงินนะ
โอ้มันก็จริงเด้อ
ก็ย่างกันแล้วเนี่ยมัดมัด
จริงแล้ว
มันบ่ติงแล้วรถจอดซื่อๆแม่ค่ะรถแล่นพุ่นแล้วมันสิติง
จอดดีต่อ
นี่แหละนี่แหละมันสิพาตระตระตระ
เอาทดสอบเนาะ
ไม่พลาด
ทดสอบเนาะ
ปล่อยปล่อยมัน
<laughs> เศร้าเศร้ายางสิระเบิด
อย่าไปหาเฮ็ดนะมันสิตายแล้วด่ะมันจะแกไปแล้วดิไปเอารถไปซ่อมก่อนนิดหน่อยหนึ่ง ปล่อยไปเลยพี่อ่ะ
นี่ครับตรงนี้ไหลลงมาเว้ย
ไปฝั่งนู้นไป
มันไหลมากกับขอแสดงความ
ขึ้นบนขั้นเลยบ่ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยกับการ
กล่องพยาพันธ์เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล่องพยาพันธ์ออกก่อน
หลัง ไม่มีรัดเลย
ไป
แน่นเลย
ดึงเลยนะครับ
มันติดมันติดติด
เอา
ขึ้นเหยียบก่อนขึ้นเหยียบประตูนะเออ
เรื่องของใหม่
ยับเลยทีนี้น่ะยับไป
เดี๋ยวครับร้อยร้อยมัดโบกัน ผมร้อยดึงทีเดียวครับ
ทำหูกระต่ายเลยทีนี้น่ะ
ครับ
อยากใหม่เนาะ
หูกระต่ายเข้าไป ทำไกลๆหน่อยหูกระต่ายทำไกลๆตรงลำคาญนี่ตอนนี้ชักมันน่ะเออมันหย่อนไปเลยหูกระต่ายพี่อ่ะ
ตรงนี้มันไม่มีที่ผูกอะครับ
ก็ดึงใส่เลดไงตรงโครงเหล็กไงโครงเลดอ่ะ โอ้ยเด็กสิบล้อ ไล่ออกจากเด็กสิบล้อ
อัน โอ้ยเสือน้อยเนาะมันยุ่มข้างหน้านี่ไปหาซื้อเสือน้อยมาซื้อ
นะ โอ้โหรถขึ้นได้ก็ไม่ขึ้น
ผมว่าจะยิงมาหัวนี่ไหมครับ
ฮะ
โอ้มากระคบ
ตัวนี้มันล็อกแล้วครับเหลือแต่หัวนี่อย่างเดียว
โอ้ยกินมากระคบกว่านี้มันมีงานผลไม้นี่
ล็อกตัวนี้หนีบเข้ามามันก็แข็ง แรงแล้ว
อืมหวานเป็นหวาน
ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้น้องมนต์ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝาก
อย่าบอกไปเที่ยวพี่น้อง
ที พี Skin ด้วยนะคะทักไลน์แอท
ผมบอกอีกแล้ว
ที พี Skin Official นะคะ สั่งซื้อ Sea Buckthorn Plus Beta Glucan ที พี Coffee นะคะ เจล
เส้น
ล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะ เซรั่มหน้าใสครีม ที พี Skin นะคะในนามช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ
ที่เมตตาสนับสนุนสินค้านะคะ ในนามช่อง แล้วก็สนับสนุนเรื่องการชมคลิปไม่ข้ามด่านทั้งสามช่องเลยนะคะกราบขอบพระคุณท่านที่เมตตาค่ะกราบสวัสดีค่ะ
อืม ตัวนั้นไม่ต้องรูด เออนี่ปล่อยเลยเออชักตัวนั้นไป